เต่าทอง
ไปละก็บินไปแล้วฮะอุ้ย เดี๋ยวมาดูกันต่อว่า จะเป็นยังไงฮะ ข้างบนว่าจะสวยแค่ไหน ต้องติดตาม ต้องติดตาม สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพา แม่แล้วก็น้าที่บ้านไป ดู ต้นไม้เปลี่ยนสีกันที่ Shenandoah นะครับ แล้วก็ ตื่นเช้ามาวันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวพาไปดูอากาศรอบๆสักหน่อยนิดนึง อ่ะ นิดนึง นี่ นะฮะ อืม จะมีหมอกนิดๆนะฮะในยามเช้า <laughs> พร้อมแล้ว ไปดูสักหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
มีนี่เหรอ มีนี่ผลไม้
องุ่น
องุ่น องุ่นกล้วยส้มแต่โชว์ส้มอย่างเดียวนะ มีส้ม
อ่า
อื ม
พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
<laughs> พร้อมไหมครับคุณโน้ต
อ๋อพร้อมค่ะ พร้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
นี่นะ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่ได้ไป
เดี๋ยวเรา ไปเจอกันอีกทีที่นู่นนะฮะ เอาละครับ ก็ ตอนนี้มาถึง Front Royal นะฮะ ที่ ประจำที่ ต้องมาจอดก่อนขึ้นหาก่อนขึ้นไปที่ Shenandoah ก็คือจะหาอะไรกินก่อน ซื้อไปที่นี่แล้วก็จะไปขึ้นไปกินที่นู่น ตอนนี้ก็อยู่กันที่ Burger King ฮะ อยู่ที่ Burger King ไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขาซื้ออะไรมาบ้าง ไป เดี๋ยวไปแอบแอบดูหน่อย อ๋อยทำไรอ่ะ
อืม อาหารเช้า ที่ไม่ค่อยได้เคยกิน แต่ก็ต้องกินวันนี้นะจ๊ะ
<laughs>
อืม
อ๋อนี่คือซื้อซื้อกาแฟแม่หมูด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
อือหือ
ย
จัดเต็มครับ
โอเค
พูดเยอะไม่ได้ฟันหลอ
<laughs> ก็ โอเคฮะ ก็เดี๋ยว ใกล้ถึงแล้ว ก็ แวะพักเข้าห้องน้ำกันอยู่ ซื้อของกินด้วย เพราะว่าขึ้นไปข้างบนนู้นจะไม่มีห้องน้ำ นะฮะ ไป เดี๋ยวค่อยไปเจอกัน ข้างบนนู้น โอเคครับ สวัสดีครับ
จ่ายค่าบัตร
อ๋อได้ลืมเลยโทษที
Hi, good morning. Yes, please.
Go ahead and swipe.
There we go.
Try one more time.
Sure.
There it goes. Thank you. Good for seven days.
Thank you. Appreciate it. Have a nice day, sir. Thank you.
ช้าไปเลยเห็นไหม
เรียบร้อยฮะ
มัวแต่ดู
แล้วจอดตีนตรงนี้เหรอ
เราจะกินนั่นแหละ
อะไรเหรอ
พูดเล่น
เออน้าก็งงเหมือนกันให้มันไม่เห็นมันมีเก้าอี้มีอะไรเลยวะ
โอเค อันนี้ก็คือใช้ได้เจ็ดวัน หมายถึงว่า
ภายภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวัน หมายถึงว่าถ้าเกิดเรานี้เราจ่ายไปแล้วใช่ไหมแต่คราวหน้า พรุ่งนี้เรามาอีกอ่ะ ก็ มันก็ยังฟรีอยู่ มันก็ยังก็ยังใช้ใบเสร็จนี้ได้อยู่
อืม
ใช่ งานที่อยู่ เอ่อ ตอนนี้เราเราอยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวไปขับไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยว เอ่อ ไปถึงจอดที่จอดกินข้าวก่อน หาที่จอดกินข้าว เดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อน
เอ๊ะในรถไม่เห็นมีข้าวสักเม็ดเลยมีแต่เบอร์เกอร์คิง
อ่ากิน
พูดไม่ถูกนะเนี่ยพูดไม่ถูก งามไหมนั่นน่ะ ยังไม่เห็นสีส้ม สีเหลืองแบบอยากดูนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันมีอยู่อันนึงนะเป็นเด็กไทยที่อยู่น่าจะอยู่แคลิฟอร์เนียอันนั้นเนี่ย โตตั้งแต่ทุกคนจะติดตามเพราะว่าเขาจะทำเกี่ยวกับพวกวัวอย่างเดียวเลยไง
เอาละฮะ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงข้างบนกันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ โชว์ให้ดูว่า วิวเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ สีต้นไม้เป็นยังไงบ้างฮะไปเดี๋ยวพาไปดู เอาละครับ ก็ ตอนนี้กำลังเดิน ขึ้นเขาอยู่นะฮะ พา แม่แล้วก็น้า มาเดิน ไฮกิ้งในป่า
เริ่มเปลื้องทีละชิ้นแล้วครับ
สามไมล์ สามไมล์ไปกลับก็ประมาณ เกือบเกือบหกโล let's say เพราะว่าหนึ่งหนึ่งไมล์เท่ากับหนึ่งจุดหก เพราะหนึ่งไมล์หนึ่งไมล์เท่ากับหนึ่งจุดหกกิโลนะฮะ ก็ประมาณ เกือบเกือบหกโล อุ้ยเกือบหัวที่เกือบเกือบหกโลนะฮะ แต่ว่า ทางมันไม่ได้เรียบไง เดี๋ยวไปดูเส้นทางดีกว่า อ่ะ <laughs>
ข้างบนใบไม้สวยนะใบไม้
นี่ฮะ อุ้ย หัวจะทิ่มเอา แบบ จะหมด เป็นไงครับอาการ
หอบแดก
<laughs> สภาพตอนนั้นกับตอนนี้
หอบแดกค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วฮะ
เออ
ขอสัมภาษณ์หนะฮะ
พูดถึงนะคะที่เนี่ยมีความรู้สึกคล้ายผานกแอ่นที่ภูกระดึงมากเลยค่ะ
ดีครับ ดีครับ ครับ
อุ๊ยสนุกนะสนุกเหนื่อย
โอ้โหมาอยู่บนยอดเขาเนี่ย
สามไมล์นี่เอ่อไปกับออกไปกับสาม
มาอยู่บนยอดเขา
ไปกับสามไมล์
ไมล์ไปกับสามไมล์เด็กๆเด็กอนุบาลเหนื่อยมากแดดค่ะ
Shenandoah
อ่ะต้องสัมภาษณ์คนนี้มากนะคะ
ก็เป็นไงฮะ ถึงขึ้นมา คือเดินขึ้นมาถึงบนยอดแล้วมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีความรู้สึกประทับใจมากเลยที่ลูกพามา
อืม
ลูกว่าจะพามาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาส วันนี้ก็ได้มาแล้ว
เออปี
happy มาก
ใช่
thank you นะพ่อหนุ่ม
<laughs>
แม่พูดได้ไงไม่ไว้ใจนะเออนะไม่ไว้หน้าลูกเลย
นี่ฮะ นี่เดี๋ยวต้องเราต้องมายืนตรงนี้
อืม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 
ถัดกันอีกรอบหนึ่ง
อ่าสามคนนะ
น่าจะเห็นนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวไว้เจอคลิป
ทริป
คลิป
ใหม่
หน้า
หน้านะคะ
อ่าทริปหน้า แล้ว
ช่วย
ติดตาม
ช่วยติดตาม
ตอนต่อไป
อ่า
ด้วยตอนต่อไปช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์
ตอนต่อไปว่า อ่าขอบคุณ
อืม
ให้หลานด้วยนะคะ
มาก
ให้หลานด้วยนะคะให้ลูกด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าทริปต่อหน้าทริปหน้าเราจะไปกันที่ไหน ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ
อืม
ลาไปก่อนฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
บ๊ายบา
ะ
บ
ย
<laughs>